สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอระบบลงทะเบียนประชุมพร้อมเกียรติบัตรค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียนแล้ว ผู้ลงทะเบียนจะต้องกรอกข้อมูลตามที่ระบบกำหนดค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มบันทึกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนค่ะ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ลงทะเบียนได้ โดยการกดที่ปุ่มตรวจสอบรายชื่อค่ะ เมื่อพบข้อมูลการลงทะเบียนจะแสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆของเราค่ะ ส่วนของผู้ดูแลระบบสามารถเข้าสู่ระบบโดยการคลิกที่ปุ่มด้านขวาล่าง ในส่วนของผู้ดูแลระบบจะเห็นยอดจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ผู้ลงทะเบียนคงเหลือ สามารถเข้าไปแก้ไข ลบ ข้อมูลของแต่ละบุคคล และอนุมัติเกียรติบัตรได้ค่ะ เมื่อมีการอนุมัติเกียรติบัตรแล้ว ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อ จะเจอปุ่มดาวน์โหลดเกียรติบัตรค่ะ ผู้ดูแลระบบสามารถแก้ไขวันที่ปิดรับลงทะเบียน และจำนวนที่เปิดรับได้ เมื่อผู้ลงทะเบียนลงทะเบียนครบ ระบบจะปิดรับลงทะเบียนโดยอัตโนมัติค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ